ตามมันลงฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนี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 มันจะชนมันชนว้าว อุ้ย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  ตกเหวตกเหว สวัสดีวัยรุ่นชเวดากองทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งครับผมวันนี้มาในเกม BeamNG.drive ขับรถยังไงให้สมจริง อี พี ที่สองครับผมท่านผู้ชมครับ อี พี ที่สองนี้ผมจะจำลองตัวเองว่าเป็นตำรวจนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งนะฮะเป็นเกาะประจำเรียกว่าผมเป็นตำรวจประจำเกาะนี้แล้วกันนะฮะจะต้องขับรถสำรวจเกาะทุกวันนะครับวันนี้ครับผมจะเล่นแบบสมจริงนะครับด้วยการขับรถตำรวจสำรวจเกาะนี้นะฮะซึ่งเกาะนี้นะครับมันจะเป็นทางขึ้นแบบเป็นภูเขานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูฮะตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างนะฮะอยู่ติดริมทะเลเลยนะฮะบรรยากาศสวยงามนะฮะมีเรือข้ามฟากด้วยนะครับผมนี่นะฮะซึ่งผมประจำการอยู่ที่เกาะนี้ฮะเดี๋ยวผมต้องขับรถสำรวจเกาะนะฮะด้วยการขับขึ้นเขานะฮะขับขึ้นเขาปุ๊บนู่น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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปสูงมากนะครับสูงมากนะครับวันนี้เราจะขับกันแบบสมจริงอาจจะกินเวลาหน่อยนะท่านผู้ชมฮะถ้าใครชอบดูดีต้องขับมาถึงบนยอดนี้นะนี่คือที่พักบ้านพักของผมนะครับผมซึ่งก็ต้องขับมาให้ถึงตรงนี้นะฮะซึ่งระยะทางก็ค่อนข้างไกลครับโอ้โหทางนี่คือแบบสูงมากนะครับผมจะขับแบบสมจริงขับแบบ save ชีวิตสุดๆขับไม่ให้ตายนะครับผมท่านผู้ชมผมทำได้ไหมที่ผมขับแบบสมจริงนะครับใช้พวงมาลัยจริงๆนะ เห็นนะฮะอันนี้นะฮะ นี่ฮะพวงมาลัยของจริงนะฮะเห็นไหม นะของจริงนะอันนี้ของจริงนะครับเดี๋ยว control เองเลยนะฮะซึ่งได้ขับมุมมองที่หนึ่งมันก็ดีนะครับผมเดี๋ยวจะขับมุมมองที่สามดูท่านผู้ชมชอบแบบไหนฮะ เอาเข้าแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ก่อนนะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการตื่นคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า พร้อมยังพร้อมแล้วไปฮะ ท่านผู้ชมว่ามุมไหนจะสมจริงกว่ากันอืม มุมนี้ก็สมจริงแหละฮะแต่มันจะเห็นไม่กว้างเท่าไหร่อะนะ มันต้องใช้ระยะนะฮะต้องค่อยๆขับครับขับในเกาะขับแรงไม่ได้นะฮะเราเป็นตำรวจ เออ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเอ่อมันจะมีทางสองทางครับหนึ่งคือลัดลัดทางซ้ายขึ้นภูเขาไปนะฮะกับเอ่อตรงไปมันจะไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ เอาฮะเราเป็นตำรวจฮะเราต้องขับทางลัดนิดนึงฮะ ค่อยๆขึ้นครับผม โอเค โอเค ให้มันขึ้นทางดีนิดนึงฮะดีนะครับเป็นรถ เอส ยู วี ฮะถ้าเป็นรถสปอร์ตนี่น่าจะมีคลื่นกันบ้างแหละ ไปฮะสำรวจสำรวจ โอ้ขับรถสำรวจต้องเปิดไซเรนด้วยฮะถ้ามีเหตุร้ายก็กด นี่ เป็นไงสัญญาณไล่เลยนะฮะ เอาให้แตกตื่นเลยใครกำลังนั่งเสพอยู่นี่สนุกเลยนะฮะ <laughs> ไปฮะผม ไป ต้องไปซ้ายไปขวาวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขึ้นขึ้นข้างบนน่าน่าน่าจะไปขวามั้ง โอเคน่าจะไปขวาครับผมไม่เคยขับมาก่อนนี่ขับครั้งแรกเลยนะ ปิดดีกว่ารำคาญนะ ไปฮะ ไปจ้าความเร็วสิบสองไมล์สิบสี่ไมล์ต่อชั่วโมงครับ ค่อยๆนะฮะ ทางโค้งเราก็ต้องเบานะฮะนี่เราจะขับขึ้นข้างบนยอดภูเขาที่สูงที่สุดในเกาะนี้แล้วนะฮะ ไปแล้วค่อยๆฮะ โอ้โหเหมือนขับขึ้นดอยแถวบ้านเราเลยนะ ภูทับเบิกก็เป็นทางประมาณนี้ครับที่ผมเคยไปเนี่ยทางจะโค้งประมาณเนี้ยนะ โอ้โห เราเป็นตำรวจครับเราไม่ต้องขับชิดไหนครับเพราะทั้งเมืองมีเราคนเดียว <laughs> ขับคนเดียวมันจะเหงาไหมนะผู้ชมเดี๋ยวผมหาเพื่อนร่วมทางมาด้วยไหมฮะเอาไหมเออเดี๋ยวผมใส่เพื่อนร่วมทางมาด้วยดีกว่ามาฮะโอ้ย ชนรถตำรวจได้ โอ้โหไอ้นี่เฮ้ยขับรถชนรถตำรวจได้ไงวะ โอ้โหผมเพิ่งเปิดคลิปคือผมโอ้โหมันลั่นฝาตูดเปิดเลยฮะอันนี้มีคนขับแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหมันชนตำรวจแล้ว <laughs> ฝากระโปรงรถเปิดเลย ไปฮะ ขับบนภูเขามันขับยากนะฮะ ตามจับมันทันไหมเนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ด้วย โอ้โหท่านผู้ชมฮะ มันเล่นสตูดรถตำรวจผมแบบเยินเลยฮะ โอ้โหตามจับไม่น่าทันแล้วน่าจะหนีไปแล้วขับเร็วไม่ได้ครับภูเขาผมผมเป็นตำรวจใหม่ไม่ไม่ไม่ค่อยชินเออเทสลาเทสลาให้เดี๋ยวโอ้โห มึงขับแบบโอ้โหไม่กลัวรถเป็นรอยเลยหรือไงเดี๋ยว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 โอ้โหรถเป็น <laughs> ชนตกเขาไปเลยเฮ้ยโอ้ไปแล้วเอ้ยโอ้ยตกเขาไปแล้ว โอ้ยไปดูหน่อยโอ้โห รถทงรถไถเทสลาตกเขาไปแล้วฮะ อะไรวะเนี่ยรถไถมาจากไหนเนี่ย โอ้อ่ะมันไปแล้วไอเทสลามันยังขับได้ต่อแต่รถเมล์เนี่ยเลย โอ้ โอ้โห ตามมานะ โอ้โหเกิดอุบัติเหตุแล้วท่านผู้ชมฮะบนภูเขาที่บอกแล้วต้องค่อยๆขับครับผม แม้ขับไม่ดีเกิดอุบัติเหตุได้นะต้องระวังนะครับ เฮ้ยจะขับทางลัดไหมไม่ขึ้นทางลัดดีกว่านะขับถนนปกติดีกว่านะ โหตำรวจตูดเยินเลยนะ ค่อยๆฮะ โอ้โหอันตรายอันตราย ไม่เสียงอะไรปื๊ดๆวะ เหมือนมีรถตามหลังมาเลย พี่เกียจไปดูข้างหลังอะขับไปเรื่อย โอ้ทางโค้งทางโค้งค่อยๆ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 โอเค คือพวงมาลัยฮะ นี่คือการขับแบบสมจริงนะฮะรถดูอุบาทอุบาทเนาะ <laughs> ตูดไม่เยอะ เดี๋ยวขอรีบใหม่แล้วกัน โอเค ไปฮะ นี่จะมืดแล้วเหรอครับเนี่ย ตอนนี้ผมวาง เอ็น พี ซี ไว้ทั่วทุกจุดโอ้นี่มีการชนกันแถวนี้หรือเปล่าเอ๊ะเหมือนมีซากรถตกเข้าไปเลย นะ อะไรฮะปล่อยฮะ ขับไปเรื่อยฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โห ค่อยขับไปฮะ ต้องใจเย็นๆนะฮะมีสมาธินิดนึง โอเค โอเคค่อยๆขับครับโอเคความเร็วขับได้ประมาณยี่สิบเก้า สามสิบอยู่ประมาณนี้นะถ้าเอาแบบสมจริงแล้วก็ถ้าจะไม่ให้ตกเลยนะ โอ้ มีรอยดิฟรถเลยแถวนี้ด้วยปะเนี่ย เดี๋ยวผมคิดเองจะไปทางลัดก็ได้ครับแต่เราเป็นตำรวจแล้วเรามาขับสำรวจพื้นที่นะฮะเราต้องขับตามถนนหนทางนะ ต่อให้มีเหตุร้ายอะไรเราเราก็ช่วยเหลือไม่ได้นะครับผม <laughs> ขับดูอย่างเดียว โอเค คอยคอยแตะเบรกบ้างฮะ โอ้โหโอ้โหทางมันโค้งครับ ไปฮะ ไม่เหยียบเร็วได้ฮะต้องหน่อย ต้องเบาแล้วทางโค้ง โอเค ที่เริ่มมืดแล้วนะครับพื้นที่ตอนนี้ก็เย็นๆละ ตอนที่กำลังจะตกดินนะ โอ้โหขับบนภูเขานี่ ขับยากนะลองลองโหลดมาเล่นกันได้นะ BeamNG ได้ผมถือว่าเป็นเกมที่ขับรถสมจริงที่สุดแล้วนะ สมจริงด้วยชนปุ้งมีเครื่องแตกเครื่องพังนะ เอาละฮะทางโค้งขึ้น ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โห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  เมื่อไหร่จะถึงบ้านวะเนี่ย โอ้โห ขับยากอยู่นะอืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชมไม่มีจุดพักชมวิวอ่ะ <laughs> เหมือนขึ้นดอยเลยฮะมีจุดพักชมวิวด้วยมาจอดดูก่อนนะ โอเค ดับเครื่องได้ด้วย นั่นแน่ดับเครื่องได้ด้วยนะท่านผู้ชมฮะ นี่คือจุดชมวิวนะ เจ๋งไหม วิวข้างล่างสวยนะครับผม เออ จุดชมวิวสมจริงไหม คุณตำรวจมาด้วยเว้ย โอ้โหรถไถนะผู้ชม รถไถพังอะน่าจะเกิดอุบัติเหตุให้เขารีใหม่แล้วกัน โอ้แถวนี้เขาขับอะไรกันเนี่ยโอ้มีรถขับขึ้นเขาไปแล้วสามคันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวอ๋อรถไทยเรามาตกเลยตรงนี้เนี่ย เทสลาขับได้อยู่นะฮะ โอ้โอ้โห โอ้ เออมันชนตูดกันนะผู้ชมโอ้โหมันเกิดอุบัติเหตุชนตูดกันได้ด้วยเฮ้ย ไป ไปกันต่อฮะ ผมอยากขับมุมมองที่สามนะครับถ้ามุมมองที่หนึ่งท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศภายนอกนะเนี่ยผู้ชมอาจจะได้เห็นเงี้ยสมจริงก็จริงนะฮะแต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศภายนอกเลยนะ โอ้โหโอ้โหเข้าอุโมงค์ สมจริงจัด เบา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 เฮ้ยทำไมรถมันส่ายวะ รถมันค่อนข้างส่ายนะ อ๋อโค้งซ้ายโอ้โหแล้วมันโค้งหักศอกเลยนะอันตรายมากอันนี้ โอ้โห ค่อยๆไปฮะ โอ้โห ขับไปเลยโอ้โหทางโค้งอะอันนี้ผมท่านผู้ชมดูแบบมุมมองที่หนึ่งก่อนนะ มุมมองสมจริง โอ้โห โอ้โหอุ้ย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  อุ้ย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  ฉลับลงเขาได้นะอันตรายมาก อันตรายมาก โอเคฮะ มาถึงนี้แล้วโอเค ตรงที่เมื่อกี้เราดูพวกเขาขับกันนะ อุ้ยโหโค้งหักศอกฮะ อือหือหักเยอะๆเลยฮะ โอ้โห สมจริงไหมท่านผู้ชม สมจริงจัดนะฮะ เอาละเมื่อกี้มีการเหตุการณ์ชนกันแถวนี้แต่รถน่าจะไปไหนตอนไหนกันแล้วครับป่านนี้ ไปฮะ โอ้ยท่านผู้ชมมาเอาเดี๋ยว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 ข้างหน้ามีอุบัติเหตุครับผม โอ้โห เดี๋ยวฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> รถมันยกกันอยู่นะผู้ชม อะไรกันวะนั่น เฮ้ย เปิดไซเรนไล่เลยไม่ไปอีก โอ้โหรถมันทำอะไรกันนะครับน่ะ สามคันนะผู้ชมเอาไงกับมันดี ก็ตำรวจมาจากไหนเนี่ย ถ่ายพังแล้ว อ่ะอ่ะเดี๋ยวเคลียร์มันก่อนนะ อ่ะ รถไฟ อุ้ยเอาชิบหายชนรถตำรวจกูอีกเอาเฮ้ยไปไหน โอ้ เดี๋ยวเราทุกคนมาชนผมสิครับ อ่า นี่ผมออกครับคำสั่งให้รถทุกคันมาชนผมนะอันนี้ ลองดูฮะ นี่จะขับถึงไหมเนี่ยอันนี้ผมปล่อยให้ รถทุกคันที่เป็น เอ ไอ ขับมาชนผมนะ ผมออกคำสั่งไปแล้วเมื่อกี้ น่าจะขับตามผมมาเป็นขบวนแหละนั่นไงซุปเปอร์คาร์มาก่อนเลยฮะอันดับแรกเว้ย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 เอ้ยหลบทันโอ้ยเป็นไงเป็นไง มืออาชีพฮะ ตอนนี้ทุกคนจ้องจะชนผมอย่างเดียวนะฮะผมต้องขับหนีขึ้นภูเขาให้ได้ฮะอันนี้เพิ่มความกดดันให้ตัวเองไปอีกนะฮะ ไปฮะ เอาแล้วท่านผู้ชมนี้จะเล่นแบบสมจริงแล้วนะฮะ ตอนนี้ทุกคันมุ่งหน้าเข้าหาผมเต็ม speed นะ ไปจ้า เยอะๆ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 เลย โอ้จะถึงที่พักไหมครับวันนี้ โอ้ทางโค้งมันเยอะมากครับท่านผู้ชม drift ไม่ได้ฮะรถคันนี้มันไม่ได้เหมาะสำหรับการ drift นะฮะท่านผู้ชมจะงงว่าทำไมไม่ drift นะ drift ไม่ได้นะ เฮ้ยถึงข้างบนแล้ว ไม่ใช่ที่พักผมหรือเปล่า เฮ้ยถึงที่พักแล้วเว้ย วู้ก็ไม่เท่าไรนี่วะ ไหนฮะ โอ้โหพวกเด็กๆอยู่ไหนวะ โอเคฮะ อ้าวมันลอกกันเองก่อน <laughs> ก็ถึงว่าไม่มีใครตามผมมาเลยเอาละท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นการขับแบบสมจริงนะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากฮะมาขับสมจริงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม เอาละท่านผู้ชมฮะถึงเวลาลงข้างล่างกันละ ไปฮะ ลงภูเขากันดีกว่าเมื่อกี้เรามาจากทางขวาใช่ไหมเราต้องลงซ้ายปะ โอเค โอ้ยโอ้โหกระโดดมาจากไหนเนี่ยพ่อ ไปดีกว่าฮะอันตรายฮะ เหมือนทุกคันจะเริ่มมาตามจับตูดผมแล้วนะ ไปแล้วนะจ๊ะ ยังไงนี่ ที่เห็นรถสองแถวขึ้นมากระโดดมาเลยนะ โอ้โหโอ้โหทางลงเขานะผู้ชมฮะโอ้โหแตะเบรกตลอดนะ เออเออทางลงเขา อุ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้สีเขียวไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชิบหายเดี๋ยวไอ้ไอ้เวรไอ้โดนโดนมันเบียดนะผู้ชม ไอ้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอเฮ้ยอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียหลักครับเสียหลักกูโดนชนโดนชน โอ้ยเสียไอ้รถสีแดงมาจากไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสมจริงจัดนะผู้ชม โอ้ เดี๋ยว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 เครื่องมันแล่นนะเครื่องมันแล่นเครื่องมันแล่นนะคุณผู้ชมเครื่องมันแล่นครับอือโอ้ยสมจริงสมจริงจัดนะตอนนี้สมจริงจัดสมจริงโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไหลลงซอกเอออืม อ่าอืมอืมอืมมันกระแทกนะผู้ชม แป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยว ผมตกเขาแล้วผู้ชม เดี๋ยววะอือหืออือหือ เดี๋ยวเบรกเอ้ยอยู่ทะเลแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โห เกือบตกทะเล โอ้โหก็ตกมาได้ไงวะเนี่ย โคตรสูงเลยนะท่านผู้ชมรอบนี้ท่านผู้ชมผมจะเปลี่ยนรถตำรวจนิดนึงฮะเป็นรถตำรวจสมัยก่อนนะครับผม โอเคนะจะขับแบบมุมมองที่หนึ่งกันแล้วนะฮะรอบนี้ ครับ มาลองดูครับโอ้โหดูเกมไม่โคตรเก่านะท่านผู้ชม เอาละลงเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะฮะ ก่อนนะ เพราะว่านี่จะลงเขาแบบมุมมองที่หนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำมันไหลทำมันไหล ต้อง control ดีๆฮะ ผมเหยียบเบรกตลอดเลยฮะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหทางมันแบบ ดิ่งมากนะครับอันนี้ค่อนข้างสมจริงนิดนึง ไปฮะ โอ้โห โอเค ไอ้คนขับมาชนผมอันนี้ผมต้องรีบซิ่งลงภูเขาก่อนที่จะโดนชนตกภูเขานะครับนี่เป็นคำสั่งที่ค่อนข้างกดดันตัวเองนิดนึงฮะ ไอ้รถพวกนั้นน่าจะขับไวอยู่แล้วนะ ไปฮะ โอ้โห ไปครับว้าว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 ทางข้างอันตรายนะ ติ๊บ เอ้ย โอ้ย โอ้เกิดอุบัติเหตุฮะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไม่ให้กูตั้งตัวเลยเหรอ ไปแล้วเอ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันชนนะมันชนมันชนมันชนแป๊บนึงเอาใหม่ แต่แม็กลาเลยคันนี้มันร้ายนะฮะ ต้องรีบไปละ ตอนนี้ตำรวจขับรถแบบตำรวจหนีโจรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่เมื่อกี้ชนต้นไม้อะตอนนี้เราจะลองหนีมันดูฮะ เออทางทางฉลับฉลับฉลับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนชนนะโดนชน โอ้โหหนียากมากโอ้ยว้าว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 เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเบียดนะโดนเบียดมองไม่เห็นทางมองไม่เห็นทางว้าวว้าวว้าวตกเหวอะเอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ยมองไม่เห็นทาง โอ้ โห โดนชนยับฮะ อันตรายมากนะครับแถวนี้เป็นตำรวจแถวนี้ก็คืออันตรายสุดๆนะ โอ้ ตามมันลงฮะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนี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 มันจะชนมันชนว้าว อุ้ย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  ว้าวตกเหวตกเหว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โอ้โห อืมอืมแป๊บนึง โอ้ โอ้โห มันซิ่งเกิน โอ้ยับเยินยุ่ยี่ฮะ เอาละฮะได้เวลาพีชีพขับรถกระโดดชนแม่งไปเลย เออนี่ชนกูดีนะ อืม ขับรถธรรมดาโลกไม่จำฮะ โอ้โหโอ้โหหลบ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 ขึ้น โอ้โหเป็นไง โอ้โห โอ้โห ผมอยากเห็นคนไทยบินได้อะอืม แม่งเอ้ยติดซะ ติดต้นไม้อีก เฮ้ยโอ้โหใครชนวะถอยไปกูอยากเห็นคนไทยบินได้มึงถอยไป มึงถอยไป โอ้โห เออ เหนื่อยจริงฮะกับการเล่นขับรถแบบสมจริง โอ้โหท่านผู้ชมฮะดูสภาพรถแต่ละคันนะ โอ้โห ขับรถขึ้นเขานี่มันอันตรายจริงๆรถสองแถว เทสลา โอ้โห โอ้โห นี่รถผมที่ผมขับ <laughs> แล้วนี่มันอยู่สภาพนี้ได้ไงวะ อ๋อตูดลอยเลยเสียบกับต้นไม้เล็ก ลงมาจากข้างบนเหรอไม่ตกข้างล่างเลยอะ <laughs> ตูดลอยเฉยโอ้โหสุดยอดเลยความหายนะในการขับรถขึ้นเขา วู้สุดจริงๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้มาเจอคลิปใหม่ข้างหน้านี่ก็มาขับให้ดูผมขับครับใครอยากเล่นนะฮะอยากขับแบบสมจริงก็ลองในเกม BeamNG ได้ได้นะสนุกมากนะครับไปแล้วฮะ